สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ เดี๋ยวดูไมค์ก่อนนะคะ ว่าติดหรือยังมีคลิปหนึ่งนะคะ ถ่ายไปไม่ได้เปิดไมค์นะคะ เสียใจมาก <laughs> ถ่ายใหม่อีกรอบ อ่ะโอเค วันนี้ลุงจะนำเสนอนะคะ ภูมิใจมากๆนำเสนอคันนี้เลยนะคะ รถใช้งานนะคะ เป็นตัว standard นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีมากๆ อย่างที่ลุงลงคลิปไปช่วงนี้จะลงรัวๆเลยนะคะ มันน่าจะเป็นถึงช่วงเปลี่ยนถ่ายรถหรือว่าซื้อรถเพิ่มของพ่อค้าแม่ขายด้วยนะคะ แล้วก็พวกพี่ๆที่ทำธุรกิจสวนทุเรียนสวนแบบผลไม้อะไรพวกนี้นะคะเออขายดีมากๆช่วงนี้ตกใจมากเลยนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบเหมือนกันนะคะ ก็ใช้งานสะดวกสบายครบครันนะคะ ก็ช่วงล่างก็แน่นหนึบนะคะ เสริมแม็กหล่อมาได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ก็ไม่ได้พูดเยอะนะคะ เอาแบบสั้นๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าเข้ามานะคะ จะเป็นฟอนต์ F O R D แบบนี้นะคะ เป็นตัวเขาเรียกตัวอักษรที่แบบมันเป็นตัวนูนน่ะ ตรงนี้ก็คือสามารถจับคู่นะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้ได้เลย สีดำตัดขอบแดงก็เข้ากับตัวรถไปอีกนะคะ สีรถนะคะ มีให้เลือกนะคะ สามสีก็คือขาวดำบรอนซ์นั่นเองนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนตัวรังผึ้งตรงนี้นะคะ จะมาครบเซตกับตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวรังผึ้งสีดำแบบนี้นะคะ ก็วัสดุเกรดพรีเมียมเกรดดีนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ มีตะแกรงอยู่ด้านในนะคะอ่ะแล้วก็หน้าด้านหน้าจะเป็นหน้าดำหน้าดำแบบนี้เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวรถใช้งานทั่วไปอะค่ะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ รังผึ้งเอ้ยไม่ใช่ช่องระบายความร้อนด้านล่างค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ไฟสิวหายไปไหนนี่นะคะ ไฟสิวตัวนี้ค่ะ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้บางรุ่นบางอันจะอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะอยู่ด้านล่างแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ มีหลายแบบมีทั้งไฟขาวไฟส้มนะคะ มาที่ด้านข้างอันนี้ full option มากไฟหน้านะคะ ไฟเดิมเราจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ใส่เข้ามาทั้งไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime นะคะ ตัวนี้ซึ่งตอบโจทย์ในกลุ่มที่แบบชอบนะคะ ที่แบบรถแต่งอยู่แล้วด้วยนะคะ ไฟ daytime เป็นไฟวิ่งสีเหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ วงแหวนเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนลูกแก้วตรงนี้สามารถเลือกสีได้ สีแดง สีน้ำเงินนะคะ หรือว่าสีขาวแบบเบาๆก็ได้นะคะ ส่วนโคมไฟก็ยังเป็นทรงเหมือนเดิมนะคะ มีเฉพาะตัว เอ็กซ์ แอล Plus เท่านั้นนะคะ ที่สามารถใส่ไฟโปรเจคเตอร์ได้นะคะ เพราะว่าในรุ่นอื่นลองแล้วนะคะ เอ็กซ์ แอล ที ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีโคมแบบนี้นะคะอ่าอันนี้ก็คือ confirm โดยช่างผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกยังไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะอ่าเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างฐานล้อขยายออกมาอีก ห้าสิบ มิลนะคะ ซีรีส์ยางก็จะอยู่เป็น สองห้าห้า แต่เราทำการนะคะ เปลี่ยนแม็กเข้ามานะคะ พร้อมกับยางใหม่เข้ามานะคะ เป็นขอบ สิบแปด ลายมาเวลแบบนี้เลยนะคะ ยางนี่นะคะ all terrain นะคะ เอ ที นะคะ ซึ่งสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระหรือว่าต่างจังหวัดในเมืองได้หมดเลยนะคะ ซึ่งตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะอ่าลายแม็กจะมีให้เลือกหลายลายนะคะ แล้วก็ที่เลือกมาก็จะเป็นมาเวลสีแดงคลิปดำแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าดำคลิปแดงเรียกได้หมดเลยนะคะ สีม่วงก็มีสีทองก็มีสีดำเงาวับเลยก็มีนะคะอ่ะซีรีส์ยางที่ลูกบอกไปนะคะ จะเป็นสองอ่าหกห้านะคะทับเจ็ดศูนย์นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ช่วงล่างจะเป็น twin tube นะคะ single turbo นะคะ ตัวนี้ก็อ่า เป็นตัวเดี๋ยวนะปีกนกอิสระแบบสองชั้นนั่นเองนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจะเป็นดิสเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ปักหมุดเงินมาแบบนี้นะคะซึ่งเพิ่มกิมมิคให้ตัวรถนั่นเองนะคะ ดูโดดเด่นขึ้นมาเลยเนาะด้านข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบช่องระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นตัวเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่ได้แตกตกแต่งอะไรมากมายนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะคะ สีส้มแบบนี้เลยนะคะ บันได ติดตั้งเพิ่มนะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มค่ะของ Limited นะคะ ก็จะเป็นบันไดเหล็กแบบนี้ แต่ว่าใช้งานทนทานมากๆนะคะ ติดทีเดียวจอดนะคะ ก็คือไม่ใช่จอดอยู่บ้านนะ คือติดทีเดียวก็จบ เออนะคะ ใช้งานได้จริงๆ แต่ว่าถ้าลูกค้าดูแล้วแบบว่าเออไม่ไม่ถูกใจก็สามารถนะคะ เลือกเป็นแบบอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของอ่า Outlander นะคะ หรือว่า Hummer ได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับตังในกระเป๋าเออนะคะ มาด้านข้างค่ะเบ้ามือจับนะคะ ใส่ครอบเข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวหนังสือตรงนี้ก็จะเป็น Ranger แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันก่อนก่อนที่จะไปดูคันไหนนะ กันสาดใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็ฟิล์มนะคะเป็นเซรามิกนะคะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ รับประกัน สิบ ปีนั่นเองนะคะอ่ะมาด้านข้างเลย เป็น จี ที Outlander อีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ หลายคนที่แบบอ่าให้ให้เซลล์แนะนำให้ลุงแนะนำอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเป็นตัว Outlander หนึ่งก็คือราคาถูกนะคะสองก็คือใช้งานได้จริงแล้วก็ทนทานนะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเหล็กทั้งเส้นแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็ใส่เข้าไปตามอ่ามันจะมีช่องให้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวอ่ากระบะตัวตอนเดียวแบบนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมด แปด ช่องนะคะ เราก็จะใช้มาถึงกลางลำพอดีเลยนั่นเองนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ส่วนเหล็กด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะอ่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวด้านหลังนี้ก็จะเป็นโช้คอัพเกี่ยวกับเชสซีที่แยกตัวออกมาจากกันนะคะ ตัวนี้ก็มีแหนบให้เรียบร้อยนะคะสี่เส้นนะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มแหนบได้นะคะ เพื่อไปรองรับการบรรทุกหนักได้นะคะ ต่อข้อต่อหลังคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าเอาไปเสริมแหนบนะคะ ขอใบวิศวกรนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะคะอ่าด้านหลังนะคะ ไฟนะคะที่เราเห็นเป็นไฟ ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ มีทั้งในรุ่นของ Sport และ Wildtrak แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะคะอ่าตอนนี้ก็จะเป็นสี่คูณสี่อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เดี๋ยวจะพาชมด้านในก็อธิบายไปด้วยนะคะอ่ะด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี two-tone เนาะอ่ะแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้เลย กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าลูกค้าไปใช้งานติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าคือมันได้ใช้แน่นอนนะคะ เวลาคือเชื่อว่าเวลาต่างจังหวัดอะติดลมหรือว่าแบบว่าทางขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นต้องใช้นะอ่ะอันนี้เป็นเหล็กแท้ๆเป็นของเดลต้านะคะ เลือกได้เลยนะคะอืมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านท้ายนิดนึงอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกระบะพื้นเรียบแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์ดของแท้เลยนะคะ เบิกศูนย์มานะคะ นี่ก็จะเป็นกระบะถ้าถ้าตัวมิติรถนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสาม เมตรนะคะ ความกว้างของรถจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะ ความสูงจากพื้นก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะตามมาตรฐานเลยก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะคะ คือโดยรวมแล้วนะคะ กระบะนะคะที่จะบรรทุกได้ ถ้าตามท้องตลาดนะคะ สามารถเปรียบเทียบได้กับรุ่นอื่นค่ายอื่นได้สบายเลยนั่นเองนะคะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ฝาท้ายแบบผ่อนแรงมานะคะ แนะนำให้ใส่ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ หรือว่าเป็นตัว จี ที Pro นะคะ หรือว่าเป็นโชคตรงนั้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่า ด้านในเลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นแอร์แบ็กสองลูกนะคะ ตรงนี้เราก็ใส่เบาะหนังเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เบาะหนังสามารถเลือกสีเดินได้ สีแดงหรือว่าสีดำนะคะ สีเทานะคะ เบาะสีครีมก็ใส่ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายมาก ใครจะใส่เบาะแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ขยับมาที่ตรงหน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะเป็นจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตรงนี้เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะตัวนี้อ่าอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ สามารถนะคะเช็คพิกัดรถได้นะคะ นัดหมายเข้าสู่บริการได้นะคะ เช็คศูนย์บริการที่อยู่ใกล้ที่สุดได้นะคะ แล้วก็ทำได้อีกหลายอย่างมากมายนะคะ เชื่อมต่อได้มากกว่า สิบ เครื่องเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จให้สองช่องนะคะ เสียบสายได้เลยนะคะ Type A และ Type C นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์เอ่อเกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะ ก็จะเป็นขับสี่ หัวเกียร์สังเกตดูนะคะ จะเป็นเกียร์แบบสั้นๆแบบนี้นะคะ เข้าเกียร์ง่ายมาก เปลี่ยนเกียร์ง่าย change เกียร์ง่ายนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นเป็นปุ่มวงกลมนะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้ง four low four high นะคะ หรือว่าขับสองขับสี่นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือแบบคันโยกนั่นเองนะคะ ขยับมาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ปรับได้สี่ระดับนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นการแสดงผลนะคะ ข้อมูลนะคะ ผ่านหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด แปด นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นภาพสีใช้งานง่ายนะคะ แจ้งข้อมูลการใช้รถเนาะ กุญแจนะคะ เป็นแบบไขนะคะ จะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ แล้วก็ขยับลงมาต่ำลงมานิดนึงก็จะเป็นแผงไฟนะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นธรรมดานะคะ ปูพรมให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านในนะคะ ทั้งหมดนะคะ จะตกแต่งโทนสี ดำนั่นเองนะคะอ่ะหล่อเหลาเอาการเลยนะคะ มาดูที่แผงประตูนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะปิดท้ายนะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจไหมเออกับตัวอ่า standard นะคะ หรือว่าตอนเดียวขับสี่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอบทุกโจทย์นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่ว่าจะโปรโมชั่นออกรถ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ หรือนะคะใครที่อยากได้แบบส่วนลดเต็มๆ เน้นๆเลยนะคะ ก็โทรนะคะ ยกหูโทรมานะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า แปดเก้าเก้าเก้า ช่วงนี้ลุงไม่ค่อยได้ทิ้งท้ายไว้เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางคนก็ดูถึงแค่แค่กลางคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากบางทีเปิดมาก็จะเจอโปรโมชั่นแล้วนะคะ ลุงก็จะใส่ไว้ให้ตรงหน้าปกเรียบร้อยเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะคะ แล้วก็ตอนครึ่งนะคะ หรือว่า สี่ ประตูนะคะ ตัวเตี้ยตัวยกสูงนะคะ รถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มีให้เลือกหลากหลายทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ลุงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ